เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดแอดตูนสามสิบสามครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ณชั่วโมงนี้เวลานี้นะครับทางด้านของอัลอิติฮัดนี่โอ้โหรุกหนักมากนะครับรุกแบบยิ่งกว่าอะไรนะครับเพื่อที่จะขอซื้อตัวทางด้านของโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับกองกองหน้าคนสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับผมโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการรายงานข่าวนะครับจากฟากฝั่งต่างประเทศว่าฝั่งตัวแทนของอัลอิติฮัดนี่ก็ได้เดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะทำการยื่นซองนะครับผมเพื่อขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์อย่างเป็นทางการให้จบเสร็จสิ้นนะครับภายในวันพรุ่งนี้นะครับผมหรือนะครับเหลืออีกเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากนี้นะครับโดยข้อเสนอตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่มูลค่าสูงถึง สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะครับพร้อมกับให้ค่าเหนื่อยกับโมซาลาห์นี่แตะหลักๆนะครับสองกว่าล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าเป็นทั้งค่าตัวสถิติโลกนะครับสถิติสูงสุดของโลกแล้วก็ให้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกอีกต่างหากนะครับแล้วก็แพงที่สุดในฟากฝั่งของอูดีโปรอีกต่างหากนะครับสำหรับเคสของโมซาลาห์บอกเลยว่าณเวลานี้ชั่วโมงนี้โอ้โหหลายฝ่ายของทางลิเวอร์พูลนี่หนักอกหนักใจกันสุดๆนะครับได้มีผู้สื่อข่าวนะครับได้ไปสอบถามทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้ก็ย้ายไปทำมาหากินที่ลีกซาลีกซาอุนะครับได้มีการสอบถามว่าได้มีการพูดคุยกับโมซาลาห์บ้างหรือเปล่านะครับตัวของทางด้านของตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเองนี่ก็ได้บอกว่าก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการอัปเดตสถานการณ์หรือมีการชักชวนให้มาร่วมทีมให้มาร่วมเล่นกันในลีกซาอุนะครับผมก็ยังเป็นสถานการณ์ที่นิ่งเฉยอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อยู่ที่ตัวของนักเตะแล้วก็ตัวของสโมสรต้องเป็นคนตัดตัดสินใจเองนะครับผมแต่ทว่าทางฝากฝั่งของเกรนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลนะครับผมก็ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลควรที่จะรับข้อเสนอนี้ไว้นะครับเนื่องจากว่านี่คือข้อเสนอที่งดงามมากๆแล้วก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับโดยเขาระบุประมาณว่าโอ้โหถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่ามีข้อเสนอแตะหลักถึงสองร้อยล้านเนี่ยลิเวอร์พูลควรที่จะรับไว้นะครับเหตุผลสำคัญอย่างแรกเลยก็คือเขามองว่าณตอนนี้โมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่ใช่คนเดิมเหมือนทั้งเหมือนสองซีซั่นที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าอายุอานามก็เริ่มจะเยอะแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะโรยโรยลาแล้วนะครับดังนั้นเขามองว่าเออณเวลานี้ชั่วโมงนี้โอ้โหการได้ค่าตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์แตะหลักถึงสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับลิเวอร์พูลมากๆแต่ทว่ามันก็เป็นความเสี่ยงมากๆนะครับถ้าหากว่า ขายโมซาลาห์ในเวลานี้ในช่วงที่ตลาดยุโรปปิดไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปนะครับแล้วก็บอร์ดบริหารมีปัญหาแตกหักมีปัญหากันอย่างหนักก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องอทำยังไงก็ได้ทางสโมสรทำยังไงก็ได้ให้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างเจอร์เก้น คล็อปแล้วก็บอร์ดบริหารนะครับผมแล้วก็มองว่าถ้าหากได้เงินระดับนี้นะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวก็สามารถซื้อนักเตะได้เพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ คนนั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของ ฟากฝั่งของทีมงานหลังบ้านแล้วก็ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นยังน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือเปล่าถ้าหากว่าขายโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกไปในราคาที่โอค่อนข้างยากที่จะปฏิเสธอันนี้ก็เป็นนานาทัศนะของทางด้านเกรนจอห์นสันนะครับผมที่บอกว่าควรจะขายโมซาลาห์ไปแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ภายในทีมดูอีกด้วยนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ